ไหล่ห่อหลังค่อมแก้ด้วยยางยืดเส้นเดียวด้วยการทำ3ท่าฝึกนี้ ท่าที่ 1 band pull apart เชิดอกบิดสะบักกดไหล่ลง ยกแขนมาให้ตรง ดึงยางให้ตึงที่ความกว้างเท่าหัวไหล่ เสร็จแล้วก็ปล่อยหายใจเข้า ดึงเข้ามาหายใจออก แบบนี้ แบบนี้ดึงให้สุดเลย แบบนี้เชิดอกเอาไว้นะทำไปเลย 15 ครั้ง 3 เซตท่าที่ 2 overhead band pull apart เชิดอกบิดสะบักข่มไหล่ลงเอาไว้ ยืนหลังตรง จับยางความกว้างเท่าหัวไหล่ ชูแขนขึ้นเหนือหัว เสร็จแล้วก็ดึงยางให้ตึง ตึงไว้ตลอดเลย เสร็จแล้วก็ดึงมาด้านหลังแบบนี้ ดึงให้ตึงไว้ตลอดนะ ดึงลงมาเท่าที่ไหวเลยนะครับ ปล่อยหายใจเข้า ดึงลงมาหายใจออก แบบนี้ทำไปเลย15 ครั้ง 3 เซตท่าที่ 3 external rotation หาที่ผูกยางไว้ก่อนแบบนี้ เสร็จแล้วก็เอามือจับยางแบบนี้หนีบข้อศอกเข้าหาลำตัว เชิดอกหลังตรงข่มไหล่ลงเอาไว้เสร็จแล้วก็เปิดศอกออกไปด้านข้างแบบนี้หุบเข้ามาหายใจเข้า เปิดหายใจออก แบบนี้ แบบนี้ทำไปเลยข้างละ 15 ครั้ง 3 เซต ถ้าไม่อยากพลาดทริคออกกำลังกายที่บ้านกดติดตามผมไว้เลย แล้วเราจะมาหุ่นดีไปด้วยกัน